มงคลสูตรตอนที่ยี่สิบสอง
มงคลที่จะกล่าวถึงในวันนี้คือการบำรุงมารดาบิดา ภาษาบาลีท่านใช้คำว่ามาตาปิตุอุปัฏฐานัง เอตัมมังคลมุตตมัง คือการบำรุงมารดาบิดานั้น ชื่อว่าเป็นมงคลอันสูงสุด มารดาบิดานั้น ไม่มีใครที่จะไม่ทราบว่า ท่านเป็นใคร มารดาบิดานั้นไม่มีใครที่จะไม่มีในบรรดา มนุษย์ที่เกิดขึ้นมานั้นก็ย่อมเกิดจากมารดาและบิดา มารดาบิดานั้นที่คนไม่ค่อยจะรู้จัก ไม่รู้จักอะไรก็คือไม่รู้จักว่าท่านเป็นผู้ที่มีอุปการะก่อน ที่ท่านทรงแสดงไว้ว่า บุคคลที่หาได้ยากในโลกมีอยู่สองประเภทประเภทที่หนึ่งผู้ที่กระทำอุปการะไว้ก่อน บุคคลประเภทที่สองก็คือรู้คุณที่ท่านทำแล้วแล้วก็ทำตอบแทนท่าน อันนี้เป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลก คนทั่วไปนั้น ก็รู้อยู่ว่า ท่านมีคุณ หรือคนทั่วไปนั้นก็รู้อยู่ว่าท่านเป็นผู้ที่ให้อุปการะ แต่รู้เฉยๆไม่ได้เข้าใจว่าอุปการะจริงๆของท่านนั้นเป็นอย่างไร บางทีก็จนกว่าที่จะตัวเองแต่งงานแล้วก็มีลูกถึงจะรู้ว่าอ๋อความรักลูกนี่เป็นอย่างนี้ มารดาบิดาของเราก็คงรักเราอย่างนี้ เลี้ยงดูเราด้วยความยากลำบากอย่างนี้ ดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างอย่างนี้ กังวลถึงลูกทุกอย่าง ในหน้าที่ของท่าน เรื่องของการให้ปัจจัยสี่การดูแล ผู้ที่มีลูกนั้น จะทราบได้ดีว่า ตัวเองมีความรักลูกปรารถนาดีต่อลูกและทุ่มเททุกอย่างทั้ง แรงกายแรงใจความสามารถทั้งหลายทั้งปวงที่มีนั้นเหมือนกับว่า ทุ่มเทให้แก่ลูกทั้งหมด เริ่มตั้งแต่ ทราบว่าลูก ได้ปฏิสนธิขึ้น หรือเกิดขึ้น ก็เริ่มที่จะต้องห่วงใยแล้ว ทุกวันนี้ก็ละเอียดไปกว่านั้น ก็คือ ไปหาหมอ ให้หมอตรวจดูว่า เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายฝากครรภ์ จากนั้นก็พยายามที่จะต้องประคับประคอง ให้ลูกในครรภ์นั้นสมบูรณ์ ด้วยการหายามาบำรุงบ้างด้วยการทานอาหารที่ไม่เป็น พิษเป็นภัยต่อลูกบ้าง ด้วยการแสวงหาอาหาร หรือทานอาหารที่เป็นประโยชน์แก่ลูก จนกว่าลูกจะโตขึ้นโตขึ้น จากปฏิสนธิแล้วจนถึงเก้าเดือน หรือสิบเดือน ในช่วงนี้มารดาบิดาก็จะมีความลำบากบิดาก็ต้องเอาใจใส่ดูแลส่วนมารดานั้นไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าจะต้องอุ้มท้อง ดูแลระวังรักษาทั้งตัวเองด้วยแล้วก็รักษา ลูกนั้นให้ปลอดภัยด้วยจากวันปฏิสนธิก็เริ่มที่จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ลูกในครรภ์โตขึ้นเรื่อยๆน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับนำแตงโมสักลูกหนึ่งเนี่ยมาผูกไว้ที่เอวจะนอนก็ลำบากจะเดินก็ลำบากจะนั่งก็ลำบาก จะทานอะไรที่มันจะแสลงกับลูกที่เราชอบชอบก็ไม่กล้าที่จะทาน ดูแลประคบอย่างนี้ ถ้าหากว่า เราลองพิจารณาดูในส่วนนี้ ขณะที่อยู่ในครรภ์นั้น เราไม่รู้หรอกแต่ว่าแม่เรามารดาของเราเนี่ยท่านก็รู้ เอาน้ำหนักสัก ห้ากิโลมาผูกไว้ ทั้งเดินทั้งยืนทั้งนั่งทั้งนอน จะสะดวกสบายไหมแต่ว่าท่านก็ทน ที่จะดูแลรักษาลูก จนกว่าลูกจะคลอดออกมา เมื่อคลอดออกมาแล้วสมัยก่อนท่านพูดถึงว่าไม่มีหมอไม่มีหมอปัจจุบันที่ไปคลอดที่โรงพยาบาลก็คลอดเอง คลอดเองก็จะมีหมอตำแยช่วยมาดูแลให้ ในการคลอดนั้นแต่ละครั้งเหมือนกับเข้าสู่สงคราม การเข้าสู่สงครามนั้นไปรบมีอยู่สองอย่างอย่างหนึ่งก็คือต้องตาย หรือไม่ก็บาดเจ็บ ถ้าหากว่ารอดกลับมาก็ถือว่าเป็นโชคดี การเข้าสู่สงครามของมารดาในขณะที่คลอดลูกนั้นก็มีลักษณะเช่นนั้น บางคนก็คลอดลูกแล้วก็เสียชีวิตก็มี แต่ทุกวันนี้นี่ก็จะดีเพราะว่า มีหมอที่มีความสามารถ และมีโรงพยาบาลโดยทั่วๆไป พอรู้ว่าตั้งครรภ์แล้วก็ไปฝากครรภ์แต่ไงก็ตามในการคลอดนั้นก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดี พอคลอดออกมาแล้วก็ต้องดูแลเลี้ยงดูรักษาตามลำดับตั้งแต่ที่เป็นทารก อาหารการกินต่างๆเริ่มต้นก็ต้อง นมของมารดา นมของมารดาที่เป็นน้ำนมนั้นนี่ท่านพูดถึงว่า เหมือนกับกลั่นจากเลือดแล้วก็แปลงมาเป็นนม เลือดในอกของมารดานั่นแหละที่เราได้ดื่มกินมาตั้งแต่ เริ่มคลอดออกมา เป็นอาหารที่เลี้ยงดูเรามา จากนั้น อาหารการกินต่างๆ ก็ข้าวป้อนน้ำนมตามที่กล่าวมาแล้วนี้ตามลำดับตามลำดับพ่อแม่จะจากในมีจนอย่างไรก็ต้องลูกต้องได้ ทานก่อนลูกจะต้องมีสุขภาพดีก่อนพ่อแม่จะอดอยากลำอย่างไงลำบากอย่างไงก็ต้องทนในส่วนนี้เพื่อที่จะเลี้ยงดูลูก อันนี้เราพูดถึงข้าวปลาอาหาร ข้าวปลาอาหารอันนี้ถ้าหากว่าเรารวมๆกันแล้วตั้งแต่ เกิดมา จนถึงอายุขนาดที่เราท่านทั้งหลายเป็นเนี่ย หรือว่าสามารถที่จะทำมาหากินได้เองหรือว่าสามารถที่จะ เลี้ยงดูดูแลตัวเองได้นั้นนี่ ลองพิจารณาดูว่าข้าว จะกี่กระสอบ อาหารการกินที่ท่านให้นั้นถ้าคิดเป็นเงินจะเท่าไหร่ ถ้านำมากองกันแล้วนี่จะสูงเท่าไหร่เท่ากับ ภูเขาไหมหรือตึกสิบชั้นสิบห้าชั้นไหม ที่ท่านได้เสียสละมา อันนี้เป็นเรื่องอาหารการกินเสื้อผ้าล่ะตั้งแต่ผ้าอ้อม ก็นับมาจนสามารถที่จะหาซื้อเองได้ จะสักเท่าไหร่จะกี่ตัวกี่ผืนรวมแล้วเอารถสิบล้อบรรทุกไปจะได้สักกี่รถ ส่วนยารักษาโรคนั้นไม่ต้องห่วง มากอยู่แล้ว เพราะตั้งแต่อยู่ในครรภ์นั้นก็ต้อง ดูแลบำรุงรักษา ทั้งยาบำรุงทั้ง ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องทำให้สุขภาพตัวเองดีลูกตัวเองก็จะสมบูรณ์คลอดออกมาแล้วเด็กก็ท่านทั้งหลายก็ทราบดีว่า เด็กอ่อนนั้นก็มักที่จะไม่สบายบ่อยบางทีก็ทั้งคืนพ่อกับแม่ก็ไม่ได้นอนก็ดูแลอยู่อย่างนั้นทั้งคืน เดี๋ยวป่วย เดี๋ยวหายเดี๋ยวป่วย อุจจาระปัสสาวะก็ไม่สามารถที่จะห้ามได้ จะปล่อยออกมาตอนไหนพ่อแม่ก็ต้องดูแล ตั้งแต่เด็กจนมาถึง สามารถที่จะ ดูแลสุขภาพตัวเองได้นั้นนี่ยาพ่อแม่ซื้อให้เราน่ะมากน้อยแค่ไหน ที่ดูแลบำรุง ให้เราพ้นจาก โรคาพยาธิทั้งปวงให้มีร่างกายสมบูรณ์ บางคนก็เกิดมาแล้วก็พร้อมร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์เนื่องจากว่าไม่ชอบทานอาหารอย่างนี้ พ่อแม่ก็เป็นห่วงกังวลพาไปหาหมอ อาหารอะไรที่จะลูกทานและจะสมบูรณ์ ก็นำมาให้ลูกก็ยังไม่อยากทานอยู่ดี เป็นประเภทเบื่ออาหาร ก็กังวลหายาโน่นนี่นั่นเอามาให้ลูก อันนี้ก็เป็นเรื่องของยารักษาโรค แล้วไม่เพียงแค่นั้นที่อยู่อาศัยล่ะที่อยู่อาศัยก็ให้อยู่อย่างดีอยู่อย่างดีก็หมายความว่าจนสุดความสามารถของพ่อแม่นั่นแหละ ที่อยู่อาศัยที่ว่านี้เนี่ยรวมทั้งอู่หรืออะไรต่ออะไรก็ต้องให้ปลอดภัยที่สุด ยุงเหลือบลิ้นไหลทั้งหลายทั้งปวงที่จะมาทำอันตรายแก่ลูกนั้นนี่ต้องดูแลตลอดเวลา จนถึงว่าสามารถที่จะมีที่อยู่อาศัยเป็นส่วนตัวเองหรือว่าเป็นครอบเป็นครัวเองนั่นแหละพ่อแม่จึงจะหมดห่วงจริงๆก็ไม่หมดห่วงก็ยัง กังวลอยู่ว่าเอออยู่ยังไง มันจะสบายไหมสะดวกไหมก็กังวลกังวลจนกว่าชีวิตท่านจะหาไม่นั่นแหละอันนี้ก็เป็นเรื่องของที่อยู่ ที่พูดมานี้ก็เป็นเรื่องของ อุปการะที่ท่านทำให้แก่เรามาก่อน ใครล่ะที่ทำให้แก่เรามาก่อนก็คือบิดามารดาของเรา เป็นผู้ที่เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูก เงินทองที่หามาได้ก็ทุ่มเทเพื่อที่จะให้ลูกตัวเองเนี่ยได้สิ่งที่ดีที่สุด ในปัจจัยสี่ จากนั้นพอที่จะศึกษาเล่าเรียนได้ก็ส่งให้ศึกษาเล่าเรียน ทุกวันนี้มีอนุบาลมีอนุบาลก็ส่งเข้าเรียนอนุบาลทั้งรับทั้งส่ง ทำงานด้วยไปตั้งแต่เช้า ตีห้าก็มีหกโมงก็ดีตีสี่ครึ่งก็ดีก็ไปส่ง ถ้าอยู่ในเมืองใหญ่ๆรถก็ติดก็ลำบากก็รีบส่งเสร็จก็ไปทำงานกลับมาก็ไปรอลูกอยู่ก็รับลูกอยู่อย่างนี้ไม่ใช่วันสองวัน ก็รับจนกว่าที่ลูกจะไปเองได้ เรื่องของเงินในการที่จะต้องใช้จ่ายในการศึกษาเล่าเรียนพ่อแม่ก็ออกให้หมด ในเรื่องของ ความเป็นอยู่ตั้งแต่เด็ก มาจนถึงที่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้นั้นเป็นเรื่องที่พ่อแม่ท่านได้ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านมีอยู่ เงินทองที่ท่านหามาได้ด้วยกำลังกายกำลังสติปัญญาความคิดของท่านได้เสียสละในส่วนนั้นก็เพื่อลูกทั้งนั้นเลย ในวันข้างหน้าในอนาคตก็ยังคิดถึงอีกว่าเออลูกโตขึ้นมาจะมีงานมีการทำยังไงเลี้ยงตัวเองยังไง เราจะต้องมีทรัพย์มรดกให้แก่ลูกไหม ควรจะต้องมีที่มีงั้นก็ต้องหาให้หนักขึ้นไปอีก พอลูกมีครอบมีครัวออกเรือนแล้วก็ดูแลเอาใจใส่อุปการะ จนถึงมีหลานก็ยังดูแลหลานไปอีก อันนี้เราจะเห็นอุปการะที่มารดาบิดาที่มีต่อเราได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีอุปการะก่อน ภาษาบาลีท่าน เรียกว่าเป็นบุพการีคือผู้ที่กระทำอุปการะก่อน เราได้ชื่อว่าเป็นกตัญญู กตเวที กตัญญูแปลว่ารู้คุณกตเวทีก็คือทำตอบแทนอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของ บุตรธิดาทั้งหลายจะต้องตอบแทนท่าน ที่พูดมานี้เป็นเรื่องของอุปการะที่มารดาบิดาได้ทำแก่เราแล้ว เป็นผู้กระทำไว้ก่อนแล้วเป็นผู้ที่ลงทุนกับเราในเบื้องต้นแล้ว การลงทุนของท่านนั้นเป็นการลงทุนที่เสี่ยง แต่ท่านก็ยอมเสี่ยง การลงทุนของท่านนั้นเป็นการลงทุนที่ไม่มีหลักประกันอะไรเลย ลงทุนด้วยความมืดมนไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ก็ด้วยความปรารถนาดีหวังดี ด้วยความเมตตาด้วยความรักที่มีต่อลูก ยังไงยังไงก็ตามลูกจะเป็นยังไงก็ตามหน้าตาจะสวยจะไม่สวยหน้าตาจะเป็นยังไงก็ตาม รูปร่างเป็นยังไงก็ตามหรือว่าจะฉลาดจะไม่ฉลาดอะไรยังไงก็ตาม ก็ต้องรักอย่างที่สุดแล้วก็ดูแลจนสุดชีวิตของท่านสุดความสามารถของท่าน ที่พูดว่าเป็นความเสี่ยงนั้นคือเราไม่มีหลักประกันอะไรเลยที่จะให้ท่านว่า พอท่านทุ่มเทกับเราเป็นการลงทุนกับเรานั้นเราจะรู้คุณตอบแทนบุญคุณท่านไหม แล้วที่ท่านลงทุนไปนั้นหลักประกันอะไรเราก็ไม่ได้มีเลยว่าเราจะซื่อสัตย์ต่อท่านไหม จะเคารพนับถือต่อท่านไหม ไม่มีหลักประกันอะไรเลยว่า พอเราโตขึ้นมานั้นนี่ จะเป็นคนที่สามารถ ตอบแทนหรือว่าสามารถที่จะระลึกถึงอุปการะของท่านหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งพูดง่ายๆว่า เราเกิดขึ้นมาหรือปฏิสนธิแล้วก็คลอดมานั้น ไม่ถืออะไรมาเลยเป็นหลักประกัน เข็มเล่มหนึ่งที่จะเป็นหลักประกันว่าจะต้องซื่อสัตย์ก็ไม่มี เงินสักบาทหนึ่งสลึงหนึ่งที่จะเป็นหลักประกันก็ไม่มี แต่พ่อแม่ท่านก็สละทุกอย่างทุ่มเททุกอย่าง เพื่อลูกให้ลูกมีชีวิตอยู่ท่านก็ดีใจแล้ว ให้ลูกเป็นคนดีท่านก็ดีใจแล้ว คราวนี้พูดถึงลูกว่าถ้าเราได้รำลึกถึงอุปการะอันนี้ที่ท่านทุ่มเท ลงทุนกับเรามาตลอดนั้น ก็ควรที่จะ บำรุงดูแลท่านที่เรียกว่า กตเวที รู้คุณ แล้วก็ทำตอบแทน ในมงคลสูตรนี้ในการที่จะรู้คุณมารดาบิดา แล้วเราสามารถที่จะบำรุงมารดาบิดาได้นั้น ตอบแทนมารดาบิดาได้นั้น ท่านใช้คำว่า มาตาปิตุอุปถากก็คือการบำรุงมารดาบิดาถือว่าเป็นมงคลอันสูงสุด แก่ ลูก ที่ได้กระทำเช่นนั้นก็คือได้กระทำตอบแทนบุญคุณได้รู้บุญคุณของท่านถือว่าเป็นมงคลอันสูงสุด อาจารย์กาญจนาพอที่จะ มีความหมายที่ท่านพูดถึงในมงคลสูตร
มีข้อความในโสนนันทชาดก สัตตตินิบาตว่า อุปการะคุณของมารดา มารดาเมื่อหวังผลคือบุตร ย่อมนอบน้อมเทพดา ถามถึงฤกษ์ฤดูและปีทั้งหลาย เมื่อมารดาอาบแล้วในพระฤดู สัตว์เกิดในครรภ์ย่อมก้าวลง ด้วยเหตุนั้น มารดาท่านจึงเรียกว่าโทหรินี คือหญิงแพ้ท้อง ด้วยเหตุนั้น ท่านจึงเรียกว่า สุหัตถา คือหญิงมีใจดี มารดานั้นถนอมครรภ์ปีหนึ่ง หรือหย่อนปีหนึ่งแล้วจึงคลอด ด้วยเหตุนั้นนั้น ท่านจึงเรียกว่า ชนะยันตีชเนตี คือผู้ยังบุตรให้เกิด มารดาปลอบโยนบุตรผู้ร้องไห้ด้วยน้ำนม ด้วยเพลงขับ และด้วยเครื่องกบ คืออวัยวะ ด้วยเหตุนั้น ท่านจึงเรียกว่า โตเสนตี คือผู้ยังบุตรให้ยินดีหรือปลอบโยน แต่นั้นเมื่อลมและแดดแรงกล้า มารดาทำความหวั่นใจ คอยแลดูบุตรผู้ยังเป็นทารกไม่เดียงสา ด้วยเหตุนั้น ท่านจึงเรียกว่า โปเสนตี คือผู้เลี้ยง ทรัพย์ของมารดาอันใดมีอยู่ และทรัพย์ของบิดาอันใดมีอยู่ มารดาย่อมคุ้มครองทรัพย์แม้ทั้งสองนั้น ไว้เพื่อบุตรนั่น ด้วยหวังว่า เออก็ทรัพย์ทั้งหมดนี้ควรเป็นของบุตรเรา มารดาเมื่อให้บุตรสำเนียกว่า อย่างนี้ลูก อย่างนู้นลูก เป็นต้น ย่อมเดือดร้อนด้วยประการฉนี้ เมื่อบุตรถึงความเป็นหนุ่มแล้ว มารดารู้ว่า บุตรมัวเมาในภริยาของผู้อื่น ในเวลาค่ำคืน ไม่กลับมาในเวลาเย็น ย่อมเดือดร้อนด้วยประการฉนี้
อันนี้ท่านผู้ที่เป็นบิดาก็ไม่ควรจะน้อยใจเพียงแต่ว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า อุปการะอันนี้นี่มารดาเป็นผู้ที่รับภาระหนัก ก่อนบิดา เพราะว่าดังที่กล่าวมาแล้วตั้งแต่ปฏิสนธิแล้วอุ้มท้อง ในส่วนนั้นมารดารับไปหมดเลยยืนเดินนั่งนอน จะเข้าห้องน้ำอาบน้ำอะไรต่ออะไรก็ลำบากไปหมดเลยแต่มารดาก็รับภาระในส่วนนั้น ในข้อความที่ได้พูดถึงเมื่อกี้นี้ว่ามารดาเมื่อหวังผลคือบุตรก็หมายถึงว่า มารดาเมื่อท่าน ปรารถนาที่จะมีบุตรก็ไปนอบน้อมเทวดาอาจจะไปทำพิธีกรรมบวงสรวงโน่นนี่นั่นอะไรต่ออะไรเนี่ยไปถามถึงฤดูถามถึงฤกษ์ยามถามถึงปีทั้งหลายว่าถ้าเกิดเดือนไหนปีไหนนี่ถึงจะฤกษ์ดียามดีก็ตามประสาของผู้ที่ที่หวังดีผิดถูกยังไงก็ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าด้วยความปรารถนา ว่าประสงค์ที่จะมีบุตร คราวนี้ ในคาถานี้ที่พูดถึงเมื่อกี้นี้ที่ท่านใช้คำว่ามารดาอาบแล้วในเพราะฤดู อันนี้หมายถึงว่ามารดาเมื่อมีฤดู สัตว์เกิดในครรภ์ย่อมก้าวลง อันนี้ลูกปฏิสนธิ ด้วยเหตุที่มารดามีฤดูแล้วก็ บิดาร่วมกับมารดาแล้วก็มีสัตว์เกิดในครรภ์ก็คือมีปฏิสนธิเกิดขึ้น ท่านเรียกว่าผู้แพ้ท้องคือเมื่อลูก ปฏิสนธิในท้องนั้นก็จะมีอาการที่แพ้ท้อง ท่านผู้ที่เป็น มารดาที่เคยอุ้มท้องก็คงจะทราบดีว่า ลำบากแค่ไหนแล้วก็ได้รับทุกขเวทนาเท่าไหร่ยังไง คราวนี้ว่ามารดานั้นก็ต้องถนอมครรภ์ ดูแลครรภ์นั้นปีหนึ่งหรือว่าหย่อนปีอาจจะเก้าเดือนแล้วคลอดออกมา พอคลอดออกมาแล้วท่านเรียกว่าชยันตีหรือชเนตีแปลว่าผู้ยังบุตรให้เกิด ปลอบโยนบุตรผู้ร้องไห้ด้วยนมก็คือลูกร้องส่วนมากเด็กเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้ หิวก็ร้องร้อนก็ร้องหนาวก็ร้องก็เอาร้องเป็นเกณฑ์เป็นสัญญาณ แม่ก็ต้องดูแลก็ให้นม กกด้วยอวัยวะก็หมายว่ากอดไว้ที่อก อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของแม่ทำให้ลูกยินดี สบายใจหายร้อง หรือไม่ก็แดดลมทั้งหลายที่พัดมาหรือว่าฝนตก มีละอองฝน แม่ก็คอยดูลูกคอยพิทักษ์รักษาลูกผู้ไร้เดียงสา ไม่ให้เกิดอันตราย จากนั้นเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทองทั้งหลายที่มีอยู่ทั้งมารดาบิดาที่มีอยู่นั้นก็ย่อมคุ้มครองดูแลรักษาไว้เพื่อที่จะมอบให้บุตร ว่าอันนี้ควรที่จะเป็นของลูกของเรา แล้วก็สั่งสอนลูกว่าอย่างนี้ควรทำอย่างนี้ไม่ควรทำอย่างโน้นอย่างนี้อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของท่านเลยจนถึงเป็นหนุ่มเป็นสาวท่านก็ต้องดูแล แล้วก็เลือกคู่ครองที่เหมาะสมให้ ตามหลักในสิงคาลกสูตรที่มารดาบิดา ได้กระทำอุปการะต่อบุตรก็คือ อันที่หนึ่งก็ห้ามไม่ให้ทำชั่วอันที่สองก็ให้ตั้งอยู่ในความดีอันที่สาม ก็ให้ศึกษาเล่าเรียน อันที่สี่เมื่อโตขึ้นมาก็ดูแลเลือกคู่ครองที่เหมาะสมให้ อันที่ห้าก็คือมอบสมบัติให้ในเวลาสมควร ในนั้นท่านใช้คำว่าในสมัยสมัยในที่นี้ก็หมายถึงทั้งเป็นนิจสมัยแล้วก็ทั้งเป็น กาลสมัยคำว่านิจสมัยนั้นก็คือกระทำบ่อยๆกระทำบ่อยๆเนืองๆ ตลอดเวลาดูแลลูกตลอดก็ให้ตลอด อันนี้ก็คือเป็นการ มอบให้ตลอด มอบให้อะไรมอบให้ตั้งแต่นั่นแหละตามที่ได้กล่าวมาแล้ว ปัจจัยสี่ต่างๆก็มอบให้ลูกตลอดก็ให้เนืองๆ กาลสมัยก็หมายถึงสมัยที่สมควร ในวาระที่เป็นมงคลกับบุตรอาจจะเป็นวันเกิดวันแต่งงานเนี่ยก็เป็นเวลาที่สมควรที่มอบให้ท่านเรียกว่ากาลสมัย หรือว่ามารดาบิดาถึงคราวที่จะต้องละจากลูกไปแล้วละจากโลกนี้ไปแล้วทรัพย์สมบัติที่มีอยู่นั้นก็มอบให้ลูก อันนี้ท่านเรียกว่าให้ กาลสมัย ก็จะเห็นแล้วว่า มารดาบิดานั้นก็มีแต่เป็นผู้ให้ให้ให้และก็ให้ตลอดเลย เพื่อที่จะ ดูแลเพื่อที่จะให้ลูกเจริญด้วย ทั้งลาภยศสุขสรรเสริญเป็นความปรารถนาดีของมารดาบิดา เราก็จะได้เห็นนะครับว่า เช่นเจ็บป่วยเนี่ยผมสมัยเป็นเด็กก็ สุขภาพไม่ค่อยดีพ่อแม่ก็ต้อง ดูแลเป็นพิเศษ บางทีเนี่ยท่านถึงกับไม่ได้นอนทั้งทั้งวันทั้งคืน กังวลหายาแล้วก็หาหมออยู่ตลอดเลย อันนี้มาคิดถึงเปรียบเทียบระหว่าง น้ำใจของพ่อแม่อุปการะของพ่อแม่กับอุปการะที่เรามีต่อท่านนี่ รู้สึกจะเทียบกันได้ยาก ท่านไม่สบายแค่วันหนึ่งเราไปนั่งแค่สองสามชั่วโมงก็รู้สึกว่าเออ อึดอัดแล้ว หรือว่าเฝ้าท่านสักคืนนึงอะไรนี่ก็รู้สึกว่าโอ้เป็นเรื่องใหญ่ ในส่วนที่ท่านมีอุปการะต่อเราตั้งแต่เด็กตั้งแต่ให้อาบน้ำอาบท่าแต่งเนื้อแต่งตัวให้หรือว่าตั้งแต่เด็กๆเลยคลอดออกมาแล้ว พอทานอะไรเข้าไปได้ก็ปัสสาวะบ้างอุจจาระบ้างท่านก็ทั้งอาบน้ำให้เช็ดให้ล้างให้ถูให้ อันนั้นเป็นหน้าที่ของท่านแต่เราทั้งหลายเนี่ย พอเห็นในส่วนที่จะต้องดูแลท่านเมื่อคราวท่านจะป่วยก็ดีหรือท่าน ไปไหนมาไหนไม่สะดวกก็ดีก็รู้สึกว่าจะเป็นภาระใหญ่ท่านมีพี่น้องหลายคนก็บอกอ้าวคนนั้นทำสิทำไมไม่ทำอะไรก็เลยบ่น แต่พ่อแม่ไม่เคยบ่นกับเราเลยอันนี้เป็นน้ำใจของพ่อแม่ที่มีต่อลูก แล้วก็เป็นภาระหน้าที่อุปการะที่ท่านมีต่อเรา อันนี้เราก็จะต้องเข้าใจในส่วนนี้ว่าท่านเป็นบุคคลที่หาได้ยากท่านเป็นบุคคลที่มีอุปการะมากท่านเป็นบุคคลที่เราจะต้อง ดูแลท่านเป็นบุคคลที่เราจะต้องตอบแทนบุญคุณท่านท่านเป็นบุคคลที่เป็นเจ้าหนี้เรา ที่จะต้องชดใช้หนี้ เพราะทุกอย่างนั้นท่านทุ่มเทกับเรา ด้วยกำลังกายกำลัง ใจกำลังสติปัญญากำลังทรัพย์ที่มีนี่ทุ่มเทกับเราทั้งหมดเลยในช่วงที่ท่านยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่สามารถที่จะทำมาหากินได้อยู่ ในส่วนนั้นท่านก็สละทั้งหมดนั้นเพื่อลูกอย่างเดียว พอเราโตขึ้นก็สวนทางกันท่านก็แก่ลงแก่ลงแก่ลงความสามารถในการที่จะทำมาหาเลี้ยงชีพก็ดี หรือว่าความสามารถที่จะไปไหนมาไหนก็ดี แม้มารดาบิดาท่านจะมีฐานะดีมีความมั่นคง ไม่ต้องลำบากในการทำมาหากินแล้ว แต่การไปไหนมาไหนในการที่จะต้องเดินเหินอะไรต่ออะไรก็ไม่สะดวกก็ลำบาก ก็เป็นหน้าที่ของลูกที่จะต้องดูแลท่านเหมือนกับเป็น เป็นลูกหนี้ที่จะต้องชดใช้ให้แก่เจ้าหนี้ เป็นภาระหน้าที่ของลูกที่ดีที่จะต้องบำรุงมารดาบิดาเป็นการตอบแทนท่าน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นมงคล